Yeah, the shining golden side. Let your inner spark ignite. Find your treasure, a growing bright. Reach out for it.
โอเคมาพบกับกูในช่องพารานอสวันนี้ก็จะมาต่อกัน ตัวต่อไปในเกม ลิริคัลนาโนฮะเอสสาวน้อยจอมเวทกันนะ เรากดไปเลย versus com ตัวต่อไป จะเป็นตัวนี้ ไอหัวดำ
よし、行くぞ。
สู้กับ ตัวหัวแดงนี่ โอเค
さあ、始めよう。
มาเลย
Stand by ready. Phase 1. Engage.
ไปก่อนได้เปรียบ เอ้ยแทง คาถากูแทงไงนี่ อะไรวะ ชนพลัง ชนพลังเอาดิ อุ้ย อุ้ย มาดิวะมาดิวะ ระยะไกลดิ ยิงไปแล้ว ชาร์จยิงตูมโห เลเซอร์ยิงออกไป โอ้ โอ้ โอ้ยเชี่ย เอาไปกิน ไม่โดนหรอ ไอ้ก้อนๆนั้นไม่โดน โอ้ยอันติกูก็มา เอาดิวะเปิดก่อน น้ำแข็ง พุ่งออกไป พัฒนาการล็อกตัว แล้วก็ สลายไปซะตูม ชิวๆว่ะแม่งดาว
ここまでだ。
แทง โอ้ย มาดิ มาดิวะโอ้ยเคาน์เตอร์ มาดิวะโอ้โห แม่งเคาน์เตอร์เก่งนะมึงเอาไปกินซะ เอาก้อนนี้ไปกินด้วย โอ้โหก้อนนี้ใช้ไม่เป็นว่ะ อุ้ยเฮ้ย ชิบหายละ ระยะไกล ยิงตูม อันติ เอ้ยเอาดิ
これで終わりだ。
เอาไปกินซะ
エターナルコフィン。
สลายไปซะ ตูม ดาว
ここまでだ。
ชิวๆอ่ะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องคลิปในช่องผมด้วยก็ ขอบคุณจริงๆนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า